บีบบีบบีบนะคะ เป็นรอยสีแดงตริง มันออกดีมาก สิวเนี่ยหลุดออกมาเป็นเม็ดเลย สวัสดีค่ะ ชื่อบิวค่ะ อายุ 25 ปี เป็นนางสาวไทยขอนแก่นปี 2562 รวมถึงเป็น Finalist นางสาวไทยปี 2562 และ Millennial CSR ของ Watsons Thailand นะคะ บิวนะคะ เป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของสิวเสี้ยน แล้วก็จะชอบแบบบีบบีบบีบนะคะ ผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็คือมันทำให้จมูกเนี่ยค่ะ เป็นจ้ำๆนะคะ เป็นรอยสีแดง ไม่โอเค ไม่โอเคมากๆเลยนะคะ เพื่อนบิวนะคะ ก็เลยแนะนำผลิตภัณฑ์ให้บอกว่าเป็นตัวที่เขาใช้ประจำอ่ะบิวก็ไปหาซื้อมาที่ EVEANDBOY และตอนนี้เราก็มาอยู่กับเขาแล้วค่ะตริง ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ Nakiz Lively Nose ค่ะ วันนี้บิวก็จะมาลองดูสิว่า Nakiz Lively Nose เนี่ยดีจริงอย่างที่เพื่อนบิวเขาบอกหรือเปล่านะคะ ซึ่งเราก็จะมาลองพร้อมกันเลย ขั้นแรกนะคะก็จะขอคลีนบริเวณจมูกให้สะอาดก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เอาตัว Lively Nose นะคะ มาทาเพื่อที่จะลอกสิวเสี้ยนนะคลีนจมูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะกล่อง ข้างในเนี่ยเขาก็จะเป็น นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีกล่องมีกระดาษอยู่ข้างในนะคะ ให้มาด้วย เราก็จะเริ่มต้นด้วยการทาเจ้าตัวนี้ก่อน หลังจากที่เราทาตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาแปะ เจ้ากระดาษอันนี้กันนะคะ ขออนุญาตดูกระจกนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาดูผลพร้อมกัน 15 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการลอกเจ้าแผ่นตัวนี้ออกกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะบอกว่ามันออกดีมาก เท่าที่บิวใช้นะคะ รู้สึกว่าโอเคมากเลย หลังจากที่เราใช้เสร็จรู้สึกว่าผิวตรงบริเวณนี้มันนุ่ม โดยส่วนตัวคือชอบค่ะ แล้วก็สิวเนี่ยหลุดออกมาเป็นเม็ดเลย คนที่สนใจนะคะ สามารถหาซื้อ Nakiz Lively Nose ตัวนี้ได้ที่ EVEANDBOY ทุกสาขาทั่วประเทศ รวมถึง Cosmo Beauty ทั้ง 4 สาขานะคะ